โรงเรียนบ้านคูหา ตั้งอยู่ตำบลคูหา อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีครูผู้สอนจำนวน ยี่สิบ คน นักเรียน สิบสอง ห้องเรียน จำนวน สามร้อยสามสิบแปด คน แบ่งเป็นระดับประถมวัย เจ็ดสิบเอ็ด คน ประถมศึกษา สองร้อย คน และระดับมัธยมศึกษา หกสิบเจ็ด คน บริหารจัดการศึกษาโดย นางสาวกุชพัฒน์เกื้อก่อยอด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านคูหา บริหารจัดการศึกษาในสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง แผน การวางแผน สอง ดู การดำเนินการ สาม เช็ค การตรวจสอบ สี่ แอค ปรับปรุงพัฒนา โดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ทั้ง On Air On Hand ออนไลน์ และ On Demand ในการจัดตารางสอนนั้น จะเป็นการจัดรายวิชาให้สอดคล้องกับตารางของ ดี แอล ที วี และออนไลน์ On Demand ควบคู่กันในทุกวัน มีการกำกับนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน จุดเด่น จุดด้อย จุดที่ควรพัฒนา จากการจัดการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ และรายงานให้ผู้บริหารทราบรูปแบบการนิเทศ นิเทศแบบร่วมพัฒนา โดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องในการนิเทศ นิเทศแบบร่วมพัฒนาดังนี้ ผู้บริหาร ฝ่ายวิชาการ ครูที่ปรึกษา ครูผู้สอน เครือข่ายผู้ปกครอง สร้างความร่วมมือในการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียน
อาหารดีและมีประโยชน์คือ
การนิเทศติดตาม หนึ่ง นิเทศโดยผู้บริหาร โรงเรียนบ้านคูหารับการนิเทศจากต้นสังกัด และผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการกำกับติดตาม และนิเทศการจัดการเรียนการสอนในภาพรวมของโรงเรียน แล้วนำมาเพื่อปรับปรุงแก้ไข สอง นิเทศโดยฝ่ายวิชาการ ฝ่ายวิชาการมีหน้าที่กำกับติดตามนิเทศครูผู้สอนเป็นรายสัปดาห์ เพื่อรายงานให้กับผู้บริหารทราบ สาม นิเทศตนเองโดยครูผู้สอนและครูที่ปรึกษา คุณครูทุกคนมีการประเมินตนเองในการจัดการเรียนการสอนในทุกรายวิชาผ่านโปรแกรม Google Form สี่ นิเทศโดยเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการกำกับติดตามและประเมินความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียนโดยผ่าน Google Form รูปแบบในการจัดการเรียนการสอนมีสี่รูปแบบ ดังนี้ On Hand นักเรียนในระดับประถมวัยและนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนแบบอื่นๆได้ คุณครูได้แจกใบงานให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้กลับทำที่บ้าน On Demand คุณครูทุกคนได้จัดทำวิดีโอโดยใช้ช่องทาง YouTube และช่องทางอื่นๆ เพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน และผู้เรียนสามารถเข้าเรียนย้อนหลังได้
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเจอกันในสัปดาห์ที่ ห้า แล้วนะคะซึ่งสัปดาห์ที่ห้า
ที่นักเรียนมาส่ง
เราก็
ชิ้นงานฉบับจริงวันไหนนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียนคณิตศาสตร์ครูน้อยกันนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนก็คือ เรื่องที่
บายครูมี
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูมี คุณครู
On Air นักเรียนทุกคนได้รับใบงานในการจัดการเรียนรู้ผ่านช่องทาง ดี แอล ที วี ในแต่ละชั้นเรียน และนำมาส่งในทุกๆสัปดาห์ ออนไลน์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ บันทึกวิดีโอเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าเรียนย้อนหลังได้ และจะใช้เป็นช่องทางในการตอบปัญหา ข้อสงสัยในแต่ละรายวิชาให้กับผู้เรียน รูปแบบการวัดและประเมินผล หนึ่ง วัดผลและลงเวลาเรียนผ่านใบงานและระบบการสอบออนไลน์ สอง ตรวจผลงานนักเรียน โดยครูผู้สอนจะตรวจผ่านโปรแกรมมือถือและ feedback กลับทันที สาม ครูผู้สอนมีการจัดทำข้อสอบออนไลน์เพื่อให้นักเรียนได้วัดความรู้ความสามารถ แนวทางการแก้ปัญหา สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์และ on demand ได้ โรงเรียนเปิดโอกาสให้นักเรียนเข้ามาเรียนรู้ ณ จุดบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่โรงเรียนได้เตรียมไว้เพื่อรองรับการจัดการศึกษา ภายใต้กฎระเบียบ สบคกำหนด โดยมีคุณครูคอยควบคุมตามความเหมาะสม สภาพความสำเร็จในการจัดการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหาร คณะครู และผู้ปกครอง มีการพูดคุยและพบปะทางห้องกลุ่มไลน์ในแต่ละชั้นเรียน มีความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียนมากขึ้น สอง คุณครูมีการพัฒนาตนเองในการคิดค้นนวัตกรรม รูปแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์และการเข้าถึงของผู้เรียน สาม ผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้เรียนรู้ตามเกณฑ์การวัดและประเมินผลของโรงเรียน คิดเป็นรายสัปดาห์ร้อยละเจ็ดสิบสอง ตามข้อมูลในการจัดการเรียนการสอนข้างต้น และโรงเรียนบ้านคูหาจะบริหารจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตลอดไป ตามปณิธานที่ว่าผู้เรียนทุกคนต้องได้เรียน